สวัสดีค่ะ สบายดีกันนะคะ ค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังหรือว่ามาคุยกันนะคะ จริงๆแล้วอะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเริงน่ะ ไปขายของนะคะที่ตลาดนัดสีเขียวทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็เราก็ไปขายของจากผลิตภัณฑ์จากฟาร์มนี่เลยค่ะ อย่างที่ บางคนอาจจะรู้มาบ้างนะคะว่าเริงน่ะ ทำเกษตรนะคะทำเกี่ยวกับฟาร์ม นมแพะนะคะ แล้วเราก็มีชีสมีนมสด แล้วก็มีโยเกิร์ตไปขายทุกวันอาทิตย์นะคะที่ในกรุงโคเปนเฮเกน แล้วเราก็คุยกับเพื่อนๆว่าเรื่องอาหารนี่แหละค่ะ อาหารอินทรีย์การผลิตอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ เฮ้ยตายแล้ว มีคนอยากร่วมนะคะ มีคนอยากร่วมแจมด้วยแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็กลับมาคืนนะ เรื่องก็มันมีอยู่ว่าเพื่อนน่ะเขาก็บ่นๆเรื่องอาหารคือเรียกว่า อาหารที่มันเป็นอาหารกล่องนะคะ อาหารเอ่อที่มาทำจากโรงงานนะคะ อาหารที่ สำหรับไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วเขาก็บ่นๆเรื่องสารเคมี เรื่องสารตกค้าง เรื่องสารปรุงแต่งอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เลยเล่าบอกว่า สมัยเราเป็นเด็กนี่อาหารการกินมันเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยคิดไปก็เลยโอ้ตายแล้วตอนเป็นเด็กนี่เราก็เล่าบอกเขาว่ามันเป็นยังไงแล้วเพื่อนน่ะเขาก็บอกว่าโอ้โหเริง เธอแม่งโคตรโชคดีเลยว่ะนะเราก็ฮะ เออเนาะจริงด้วยสมัยตอนเด็กๆนะคะเราก็ไม่คิดหรอกค่ะว่าเราอะโชคดีนะคะก็บอกเพื่อนเขาว่าเนี่ยเธอรู้ไหมตอนฉันเป็นเด็กๆเนี่ย ที่บ้านน่ะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีไฟฟ้าเลยนะคะ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาเริงจำได้เริงอ่ะเป็นเด็กจากยุคเจ็ดสิบนะคะเริงเกิดปีเจ็ดห้า <laughs> ก็ตอนนี้ก็ห้าสิบปีแล้วนะคะเป็นเขาบอกว่าคนแก่น่ะเริ่มพูดถึงอดีตนะคะอาจจะใช่นะคะไปแล้วค่ะกลับมาคืนนะคะ แล้วก็เราก็บอกเขาว่าสมัยแต่ก่อนเมื่อเราไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปานะคะ ของทุกอย่างที่จะทำน่ะมันต้องทำแบบว่าสดๆเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่า เราไม่มีตู้เย็นใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาหารการกินน่ะ ถ้าเราทำเก็บไว้อะ บ้านเขาเรียกว่าประเทศของเราอะเป็นเมืองร้อนใช่ไหมคะมันก็บูดง่ายอะไรง่ายอย่างเงี้ยฉะนั้นของอ่ะมันต้องสดๆแล้วเราก็เล่าบอกเขาว่าเธอรู้ไหมอย่างอาหารการกินพวกผักอะไรอย่างเงี้ย พวกเอ่อเครื่องเคียงเครื่องแกงอะไรเงี้ย มันมีรอบบ้านเลยนะทุกๆบ้านเลยบอกเขาเลยว่าทุกบ้านเนี่ยต้องมีเอ่อกระไม่ใช่กระเทียมนะคะคือ ข่าตะไคร้นะคะใบมะกรูดถ้ามีก็ถือว่าเอ่อมันเรียกว่า ดูดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ที่บ้านเริงจะมีนะคะไม่ใช่ว่าดูดีเพราะว่าคุณแม่นี่แกต้มอะไรนี่แกชอบใส่ใบมะกรูดเราก็มีต้นมะกรูดต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่ก็กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะจริงๆแล้วนะคะก็มีที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกนะคะ ข่าและตะไคร้ค่ะแล้วก็หอมกระเทียมนี่ส่วนมากเราจะปลูกกันเองนะคะนั่นแหละค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่จำได้ติดตาเลยต้องมีก็คือว่า เออกะเพราค่ะกะเพรานี่มันแบบว่าอือหือปลูกครั้งเดียวนี่พอมันเริ่มแก่เขาก็ตัดต้นแก่ทิ้งแล้วมันก็งอกต้นใหม่อะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะสมัยแต่ก่อนอ๋อเรื่องจำได้แล้วอุ้ยดูสิคะตอนนี้แบบว่าคิดไปแล้วมันมีอะไรแบบมันมันเห็นภาพเลยตอนเด็กๆนะคะแบบนั่นแหละค่ะมันทำให้เราแบบ มีความสุขนะคะเรื่องมีความสุขมากเลยที่คิดถึงตอนอดีต ตอนนั้นเราคิดว่าเรานะแม่งโคตรโชคร้ายเลยนะคะ เงินก็ไม่มีนะคะไม่มีโอกาสได้กินขนมหวานๆน่ะถ้ามีก็คือน้อยมากเลยนะคะสมัยนั้น จำได้เลยเพราะว่าเริงมาจากชนบทนะคะคือเริงมาจากสุรินทร์นะคะนั่นแหละค่ะตอนนั้นช่วงยุคเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าเริงยุคแปดสิบเนี่ย มันยังไม่มีมันมันยังไม่มีไฟฟ้านะเริงจำได้ตอนเริงอยู่ปสามนี่ยังไม่มีไฟฟ้านะคะจำได้ แล้วกลับมาคืนค่ะพูดถึงเรื่องผักผลไม้ก่อนนะคะเริงก็บอกเขาว่ารอบๆบ้านเนี่ยมันจะมีผลไม้กินตลอดทั้งปีเลยนะคะเพราะว่าก็จะมีน้อยหนามีกล้วยมีขนุนมีเขาเรียกอะไรน่ะ Apple Grenade นี่ทับทิมค่ะ น้อยหนานี่อู้ช่วงฤดูกินนี่แบบว่าเก็บสดๆนะคะสุกคาต้นอะไรนี่กล้วยนี่ก็คือมีไว้ประจำบ้านเลยนะคะแล้วก็มีอ้อยค่ะอ้อยอ้อยก็เป็นของหวานใช่ไหมคะก็คือแบบว่า มี ทุกบ้านนะคะมีไว้ประจำบ้านเพราะว่าช่วงหน้านาอะไรเงี้ยเราทำกับข้าวไปกินที่นากันบางทีเราก็อยากได้ของหวานกินนะคะก็ เอา <laughs> เอาอ้อยไปด้วยนะคะแล้วก็ เรียกว่าปาดปอกเปลือกอ้อยนะคะแล้วก็กินกันนะคะหลังจากกินข้าวเสร็จนะกลายเป็นของหวานอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะ นะคะ พืชที่ปลูกนี่จำได้ว่าคุณแม่นี่จะปลูกแบบว่าผักชีเรียกว่าผักชีใบเลื่อยนะคะที่เขาใส่ไว้ใส่ต้มแซ่บนะคะที่มันเป็นแบบ ยาวๆแล้วมีหนามนะคะคือมันมันงอกเองนะคะมันเยอะมากเลยนะคะมันตามพื้นอะสะระแหน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วจำได้เลยว่ารอบๆบ้านเนี่ย คุณแม่ก็จะปลูกกระถินค่ะกระถินไว้เด็ดยอดนะคะเพราะว่ามาเราปลูกเป็นรั้วด้วยนะคะแล้วก็ตัดแล้วก็อุ้ยไปมันเยอะมากเลยมันแตกกิ่งมาสวยๆนอกจากกระถินแล้วก็ยังมีพวก ผักชะอมค่ะแล้วก็มะเขือมะเขือเรียกว่ามะเขือพวงนะคะโอ้โห มะเขือพวงนี่มันเกิดขึ้นเองนะคะแบบว่าต้นหนึ่งนี่โอ้โหก็กินกันแบบว่า ก่ายกองเลยค่ะ คือแบบว่าเป็นเป็นมะเขือที่ไม่ต้องแบบบำรุงรักษาอะไรมากมายนะคะ ต้นมันก็ใหญ่ใหญ่นะคะ ปีหนึ่งน่ะถ้ามันเกิด ถ้าบำรุงรักษาให้ดีนะคะ มันเกิดได้หลายปีมากนะคะเพราะต้นมันแก่สิ้นฤดูกาลหน้า ก็ตัดมันทิ้งแล้วมันก็เรียกว่าอะไรเนี่ยโกมันจะขึ้นมานะคะ เป็นต้นใหม่อีกนั่นแหละค่ะเราก็ใส่ปุ๋ยให้น้ำมันไปมันก็งอกเป็นต้นใหม่ออกมาแต่ค่ะแต่ว่ามันก็มันเกิดขึ้นง่ายมากเลยนะคะ นั่นแหละ แล้วผักอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องปลูกนะคะ มันเกิดขึ้นเองแล้วก็วิตามินเอสูงตำลึงค่ะ โอ้โหตำลึงนี่แบบว่า อือหือ ตามริมรั้วมันเกิดขึ้นมาเองเช่นกันค่ะไม่ต้องปลูกอะไรมากมาย อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราชอบ ไปเก็บกันที่สุดก็คือผักเรียกว่าอะไรนะ ผักเอ่อ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนะคะ คือตอนเย็นอ่ะเด็กๆบางทีก็ไปอาบน้ำกันตอนเย็นใช่ไหมคะพอขากลับก็ได้ผักบุ้งมากลับมาบ้านด้วย บางทีก็มี เอ่อดำน้ำดึงสายบัวดึงอะไรกันมานะคะ สมัยก่อนนะเด็กๆ แล้วก็ ในหมู่บ้านน่ะมันเขาจะมีสระน้ำใช่ไหมคะแล้วสระน้ำนั้นนะส่วนมากเขาจะปลูกพืชหรือว่าต้นไม้นะรอบๆสระเพื่อกันดินไม่ให้ดินมัน มันพังลงไปในสระใช่ไหมคะ ต้นไม้ที่เขาปลูกส่วนมากนะแถวบ้านเริงนะแต่ผู้ใหญ่เขาช่วยกันปลูกก็คือ ทายสิคะว่าต้นอะไรหืมติ๊กตักติ๊กตัก ต้น ขี้เหล็กค่ะ เพราะว่าขี้เหล็กนี่มันเกิดง่ายมันทนนะคะ แล้วมันเป็นพืชที่เขาเรียกว่าเป็นพืชเอ่อเป็นพืชที่มันดึงไนโตรเจนนะคะจากอากาศ มาบำรุงดินนะคะ นั่นแหละค่ะ มันปลูกง่ายแล้วมันก็ขึ้นแล้วก็ ถ้ามันขึ้นเร็วไปนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะตัดกิ่งเอากิ่งไม้นั่นแหละไปทำฟืนนะคะ แล้วก็ยอดอ่อนๆนะคะ ก็เอาไปต้มทำแกงขี้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยสมัยแต่ก่อนนะคะของกินอ่ะ คือแบบว่าสมัยแต่ก่อนเรื่องคิดว่ามันอยู่กินง่ายนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่มีเงินไงคะ เราไม่มีเงินเราไม่ได้ร่ำรวย นะคะ แล้วมันทำให้เราต้องดิ้นรนนะคะ หากินเอง ทำหากินเองเพื่อชีวิตรอด เพื่อให้มีเรียกว่าอะไรอิ่มท้องนะคะ นั่นแหละค่ะ อะไรที่ประยุกต์ใช้ได้ก็ประยุกต์นะคะจำได้เลยสมัยแต่ก่อนนะอือหือ ยิ่งหน้าน้อยหนานะคะ เรื่องจำได้คุณยายของเริงเนี่ย แกจะปลูกน้อยหนารอบบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีมีหลายพันธุ์อันเนี้ย ต้องเด็ดมาก่อนที่มันจะสุกนะ อันนี้น่ะจะจะต้องให้มันเด็ดต้องให้มันปริคาต้นถึงจะเก็บอะไรอย่างเงี้ยจะมีแล้วน้อยหนาอีกประเภทหนึ่งก็คือแบบว่าปอกเปลือกมาแล้วมันก็จะลอกออกหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะคือมีหลายอย่างมากเรื่องชอบมากเลยโอ้ยคิดถึงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้นไม้คือว่าผลไม้ที่เด็กๆชอบสมัยแต่ก่อนเนี่ย เรื่องจำได้เลย บ้านส่วนใหญ่นะคะ บ้านชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะมีพื้นที่ที่ปลูกหม่อนนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ย ผู้หญิงส่วนมากเขาก็จะทำเรียกว่าทำผ้าไหมนะคะ เขาจะเลี้ยงไหม ถ้าเราไม่ไม่ทำผ้าซิ่นเองนะคะ เราก็จะขายไหมเป็นกิโลน่ะ ให้คนในเมืองใช่ไหมคือคือคือจะปลูกเขาเรียกอะไรน่ะ คือจะเลี้ยงไหมอ่ะตัวที่มันเป็นเหมือนหนอนไหมนะคะ ตัวโตๆเป็นหนอนตัวโตๆนะคะอุ๊ยยังจำได้ยังฝังใจเลยนะคะ ว่าสมัยเด็กๆน่ะแม่ให้ช่วย แม่ให้ช่วยเลี้ยงไหม ตอนมันเล็กๆเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปเก็บใบหม่อนมาแล้วก็ฝานให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแล้วก็โปรยให้หนอนไหมมันกินนะคะ พอตัวมันเริ่มโตแล้วนะคะ ตัวมันโตประมาณเท่า อื้อหือ นิ้วชี้เนี่ยประมาณนี้นะคะโอ้ตัวมันอ้วนๆแล้วแม่ก็จะต้องไปบอกว่า ช่วยแม่เปลี่ยน เปลี่ยนคือกระด้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะใส่เรียกว่าอะไรนะ ใส่ใบหม่อนนะคะ ทับเข้าไปแล้ว แล้วตัวหมอนเอ่อตัวไหมนะคะ มันก็จะมากินกินแล้วมันก็จะขี้พอมันกินเสร็จนะคะ เราก็ทับไปอีกแล้วมันก็ขึ้นมากินขึ้นมากินอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นชั้นชั้นพอพอนานๆไปเราก็ต้องเปลี่ยนกระด้งนะคะ เพราะว่ามันพูนแล้วใช่ไหมคะ นั่นเลยค่ะ แม่บอกให้มาช่วย โอ้โหเริงแบบไม่ชอบเลยเป็นคนที่กลัวหนอนมาก เวลาจับเราก็รีบจับโยนไปใส่แม่บอกว่า ทำให้ดีเขามีบุญคุณกับเรานะทำให้ดีไม่ต้องกลัว เราก็กลัวนะคุณคุณรู้สึกไหมความที่หนอนมันยั่วเยี้ยน่ะ ในมือน่ะ แล้วก็จับแล้วก็เอาไปวางนะโอ้ยต้องจำ คือแบบว่า ความรู้สึกนะคะแบบอุ้ยขนลุกเลยนะเนี่ย <laughs> พูดไป นั่นเลยค่ะ เลี้ยงไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรคะเกี่ยวค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนอะ ต้นไหมนะเอ้ยต้นหม่อนค่ะ ต้นมันจะใหญ่ๆเท่ากับข้อมือนะคะ แล้วเขาก็จะตัดให้มันสั้น แล้วก็จะเป็นแบบว่าให้มันอย่างนี้นะคะ ให้มันโค้งๆมนๆ จะได้จะได้เก็บง่าย สมัยแต่ก่อนก็ยังเก็บกับมือนะคะ แต่สมัยนี้เขาจะเลี้ยงให้มันเขาจะเลี้ยงให้เป็นพุ่มแล้วก็ตัดเป็นกิ่งเอาไปวางให้ไหมกินเลยใช่ไหมคะ สมัยแต่ก่อนนี่ต้องเด็ดค่ะ เด็ดแต่ละใบแต่ละใบแต่ละใบนะคะนั่นแล้ว ของกินอีกอย่างหนึ่งที่ชอบที่สุดก็คือ เอ่อผลหม่อนค่ะหม่อนนะคะ นั่นแหละผลหม่อนนี่จะลูกใหญ่ๆหน่อยแต่อาจจะไม่ใหญ่เท่าลูกปัจจุบันนะคะเพราะสมัยก่อนเราเขาต้นหม่อนนั้นเขาเลี้ยงเอ้ยเขาปลูกเพื่อเก็บใบหม่อนนะคะนั่นเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะไปกินลูกหม่อนอร่อยหวานอมเปรี้ยวสมัยนั้นโอ้ยกินกันแล้วก็ปีนต้นหม่อนเล่นกันนะคะสมัยนั้นอ่ะโอ้ยสนุกสนาน สมัยแต่ก่อนนะคะ นอกจากเอ่อเอ่อพวกผลไม้ต้นไม้ไม้ผลนะคะ เราก็จะรู้เลยว่าต้นไหนที่เราสามารถปีนเล่นได้ อย่างเช่นต้นหม่อนเนี่ย เราปีนเล่นได้เพราะว่าใบอ่ะ ต้นมันอ่ะจะเหนียวเหนียวนะคะ มันไม่หักง่าย แต่ถ้าเป็นพวกต้นอย่างอื่น อย่างเช่นเอ่อต้นน้อยหน่าเงี้ยมันเหนียวค่ะ แต่ว่ากลิ่นมันเหม็นค่ะ จะไม่ ถ้าคนไหนปีนอ่ะจะโดนโดนไม้เรียวค่ะ เพราะว่า เออ มันเรียกว่าน้อยหน่าน่ะ ถ้าไอ้นั่นไปบ่อยน่ะเขย่าต้นมันบ่อย ไอ้นั่นน่ะ ดอกมันจะร่วงค่ะ ดอกมันจะค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดหนึ่ง ฉะนั้นเราจะไม่เล่นนะคะ กับต้นนั้น แล้วอีกต้นหนึ่งคือต้นมะม่วงเราปีนได้ค่ะต้นมะม่วงนี่อื้อหือ ทางต้นต้นมะม่วงไหนที่แบบว่าอร่อยอร่อยนะคะ ต้นนั้นน่ะ โอ้โห บางทีผู้ใหญ่เขาก็แกล้งเรานะคะ ไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยขึ้นต้นนั้นบ่อยเกินไป เขาเอาเขาเรียกว่า <laughs> พูดแล้วก็หัวเราะนะคะ เขาเอา เออเรียกอะไรนะเออมดค่ะ เขาจะเอามดนะคะ ไปไว้ที่จริงแล้วน่ะ มันก็มีมดเลยค่ะ แต่ต้นไหนที่มันอร่อยอร่อยเขาแก้เผ็ดเด็กๆนะคะ ไม่อยากให้เด็กๆไปปีนเล่น เขาก็เอานั่นเลยค่ะ <laughs> มดแดงนะคะ ไปไว้ที่ต้นนั้นนะคะ เด็กๆก็ <laughs> ไปได้ไม่เยอะนะคะ ปีนไปแล้วก็ต้องรีบลงค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้นที่เริงเนี่ยทั้งได้กินนะคะ แล้วก็ได้ขายคือต้นมะยมค่ะ เพราะว่ามะยมน่ะ แต่ต้นมะยมนี่จะไม่นิยม ขึ้นไปปีนเล่นนะคะ เพราะว่าต้นมะยมนี่ ไม้มันเปราะมากค่ะ กิ่งมันอะเปราะมากเลยนะคะ แล้วต้นมะยมนี้เวลามันออกลูกมาใช่ไหมคะ มันจะออกเป็นไม่รู้นะมะยมบ้านคนอื่นจะเป็นไง แต่บ้านเริงเนี่ย คือคือต้นไม้ทำเงินนะคะสำหรับเริงและครอบครัวเรามีประมาณสักสองต้นจำได้เลยว่าโอ้โหต้นหนึ่งนี่มัน ออกลูกแบบกินกันไม่ไหวนะคะ คือแล้วเราก็เอาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาเน็ตนะคะ ที่มันเป็นสีฟ้าๆเริงจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไปรองกับพื้นเหมือนที่ชาวกรีกเขาทำโอลีฟนะคะ ต้นโอลีฟเขารองพื้นอย่างนั้นอ่ะ แล้วเราก็เคาะเคาะมะยมให้ลงนะคะ เพราะว่าบางอันอ่ะมันไกลเกินไปเราเก็บไม่ได้ใช่ไหมไม่กล้าปีนไปไกล เพราะว่ากลัวมะยมมันหักไงคะ เราก็เคาะเคาะให้มะยมร่วง จากนั้นเราก็ เอาไปขายในเมืองค่ะ ชั่งกิโลขายจำได้เลย ได้แต่ละทีนี่เป็นกระสอบเป็นกระสอบนะคะ แล้วก็ รถมาเราก็เอาไปขายที่ตลาดชั่งกิโลขายได้ร้อยสองร้อยก็โอ้ยโคตรจะดีใจเลยนะคะ สมัยนั้นจำได้เลย แล้วนอกจาก ต้นมะยมที่ทำเงินแล้วนะคะจำได้เลยว่าที่บ้านเริงนะมีต้นฝรั่งค่ะแต่มันเป็นฝรั่งขี้นกนะคะลูกมันก็ไม่มันก็ไม่ค่อยใหญ่หรอกค่ะ ลูกมันเท่าๆกับเอ่อเท่ากับลูกมะนาวนะคะบางทีก็ เท่ากับลูกเลมอนนะคะที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเลมอนนี่ก็จะเป็นสีเหลืองๆใช่ไหมคะ แล้วถ้าบางลูกมันก็เป็นเหมือนลูกมะนาวส่วนมากก็จะก้ำกึ่งระหว่างลูกมะนาวใหญ่ๆกับลูก เอ่อลูกเลมอนนั่นเลยค่ะ หรือก็ประมาณส้มประมาณลูกขนาดเท่ากับ ถ้าพันธุ์ดีหน่อยนะคะลูกก็เท่าๆประมาณสักส้ม ส้มเช้ง ไม่ใช่นะคะหรือว่าส้มเขียวหวานนั่นแหละค่ะส้มเขียวหวานบางมดอะประมาณนั้น จำได้ว่าบ้านเริงน่ะมีต้นหนึ่ง เนื้อสีขาวไม่ใช่เนื้อสีชมพูนะคะเนื้อสีชมพูนี่เป็นอะไรที่เลิศมากแต่เราไม่มีนะคะไอ้นั่นอะฝรั่งต้นนั้นนะคะ มันเกิดขึ้นเองจากนกมันมาขี้แล้วก็มันก็เป็นต้นขึ้นมาแล้วจากนั้นเราก็ ปล่อยให้เทวดาดูแล พืชผักเอ้ยไม่ใช่นะคะ ต้นไม้กินผลไม้ผลส่วนมากที่บ้านของเริงนี่ก็จะให้เทวดาดูแลซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่า หนึ่งเราคนน้อยแล้วเราก็ไม่มีเวลาจะดูแลขนาดนั้นแล้วก็ผลไม้น่ะ เรากินไม่ใช่กินเป็นกิจจลักษณะก็คือเรากินถ้ามันสุกมามันก็กินเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ผลไม้มันมีเยอะมากเลยรอบๆบ้านเนี่ยเลือกกินไปเลยนะคะเดือนนี้กินไอ้นู้นเดือนนู้นกินไอ้นี้ แล้วก็อาทิตย์นี้มีไอ้นั่นออกถ้ามันมีเยอะเราก็เอาไปแจกบ้าน คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอารอบๆนะคะเขามีเขาก็เอามาแบ่งกันคืนนะจำได้เลยสมัยนั้น แล้วต้นฝรั่งเนี่ยมันเป็นต้นที่ ครอบครัวเริงนะไม่ใช่ครอบครัวสิเริงกับพี่ชายแล้วก็เพื่อนๆน่ะชอบกันมากเลยรู้ไหมทำไมคะเพราะว่าต้นฝรั่งน่ะกิ่งมันจะเหนียว มากๆเลยแล้วมันก็ลื่นนะมันก็ไม่เชิงลื่นหรอกค่ะ ฝรั่งนะเนาะ มันจะเหมือน มันจะไม่ค่อยหยาบแล้วเวลาขึ้นน่ะมันจะดีนะคะ แล้วก็เก็บกินผลกันโอ้โหชอบมากเลยนะคะเนี่ยลูกอมอะไรเนี่ยอืมชิดซ้ายไปเลยไม่ต้องถ้ามีฝรั่งนะคะโอ้อร่อยมันเรื่องชอบนะคะเพราะว่ามันเปรี้ยวๆหวานๆนะคะนั่นเลยค่ะ นอกจากกินผลแล้วก็เราก็ไปปีนเล่นนะปีนจนแบบว่าต้นฝรั่งมันเรียกว่ามันเกลี้ยงนะมันเกลี้ยงมันลื่นมันดูกระมัน มันมันดูดีนะประมาณนั้นนะคะ ค่ะ นั่นเลยค่ะ ต้นฝรั่งนอกจากกินผลแล้วนะคะ เราก็ยังใช้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เด็กๆเพื่อนๆแถวนั้นนะจะชอบมาปีนกัน แล้วเราก็ปีนให้กิ่งมันโน้มลงไป แล้วเราก็ทำเป็นกระดกขึ้นลงมันเหมือน ความรู้สึกเหมือนได้เหมือนทรัมโพลีนนั่นเองนะคะ เวลาเรากระโดดปุ๊บ ลงนี้แล้วมันก็เด้งขึ้นอย่างนี้นะคะ มันเหมือนทรัมโพลีนนั่นเลยค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ อันนั้นก็คือต้นฝรั่งนะคะ แล้วต้นหนึ่งที่ที่บ้านนี่ปลูกก็คือต้นขนุนค่ะ ขนุนนี่มันออกลูกมา มันก็ออกเยอะนะคะ เป็นช่วงๆแล้วมันออกเยอะมากเลยนะคะ แม่นี่จะแบบว่า เออ ขนุนลูกนี้ อันแรกสุดก็เอาไปถวายวัดก่อนแถวบ้านนะคะ อะไรที่มันสวยๆ ต้นไม้ เอ้ยไม่ใช่นะคะ ผลไม้ที่มันออกมาชุดแรกเนี่ย มันจะสวย มันจะสมบูรณ์ มันจะดูดีใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีแมลงรบกวนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากที่บ้านก็จะจัดนะคะ แล้วก็เอาไปถวายวัดนะคะ เพราะว่ามันสวยนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็คือเอาไปแจก บ้านคุณคุณลุงคุณป้าอะไรเงี้ย มันคือเป็นของขวัญก่อนนะคะให้ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะคะ ค่ะ กลับมาต่อนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ขนุนนี่ อื้อหือ ปีหนึ่งเนี่ยมันออกเยอะมากเลยนะคะ บางทีอะขนุนต้นหนึ่งเนี่ย ก็จะแบ่งให้ญาติพี่น้องนะคะ คนที่รู้จักอะไรนี้ คนที่เรานับถือแล้วก็แบกไปให้เขาเลยนะคะ บางทีก็ให้เป็นลูกนะคะ นั่นแหละค่ะ อาหารการกินสมบูรณ์ แล้วก็บอกเพื่อนว่า รู้ไหมล่ะ ผ- ผลไม้แต่ละต้นอะไรเงี้ย เราไม่ได้ฉีดสารเคมีนะคะ เพราะว่าเราน่ะจนมาก เราไม่มีเงินที่จะซื้อสารเคมีนะคะ ประมาณนั้น เรื่องจำได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ปุ๋ยที่เราใช้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเม็ดน่ะมันแพง แล้วเราก็อย่างที่บอกนะคะ เราอยู่บ้านนอก เราก็เราก็ไม่มีเงินซื้อ เราก็จะใช้ปุ๋ยคอกที่เรามีนั่นนะคะ หรือไม่บางทีก็เป็นปุ๋ยหมักนะ ที่เราใช้กันนั้นนั่นนะคะ พอเพื่อนได้ฟังก็บอก โอ้ นี่มันออร์แกนิกจริงๆนะเนี่ยพวกเธอน่ะ บอกว่าดีมากๆเลยค่ะบอกนั่นเลยค่ะ เราก็บอกเขาว่า แล้วอาหารการกินที่บอกน่ะ ผักผลไม้มันก็มีรอบๆในรั้ว ใน ใน ในผักสวนครัวของเราใช่ไหมคะ มันก็มีแบบว่า มี มีสระใช่ไหมคะ เราก็ในสระมันก็มีน้ำ ในน้ำมันก็มีปลา มีผักต่างๆนะคะ บางทีน่ะผักบุ้งน่ะ เรากินไม่ทันปลาหรอกค่ะ ปลาน่ะมันจะกินก่อนนะคะ บางทีก็ยังเหลือให้นะคะ แต่ว่า ผักที่เรามีน่ะ มันต้องเก็บสดๆ เพราะว่าเราไม่มีตู้เย็นใช่ไหมคะ แล้วก็บอกเพื่อนว่า อย่างเช่นเราจะทำ เอ่อ แกงกะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แกงที่เป็นแกงกะทินะคะ โอ้โห ถ้าแกงกะทินี่จะกินกัน คือไม่ค่อยได้กินกันนะคะ เพราะว่ามันยากลำบาก สมัยนั้นจำได้เลยว่า ถ้าเราจะทำแกงกะทิกันนะ มันต้องเป็นอะไรที่มีญาติมาเยี่ยม มีผู้เฒ่าผู้แก่มาเยี่ยมอะไรประมาณนี้ เพราะว่าหนึ่งคุณก็ต้องไปสอยมะพร้าวนะคะ แล้วต้นมะพร้าวนะแถวบ้านนอกสมัยก่อนน่ะ มันไม่ใช่ต้นเตี้ยๆนะคุณ มันต้นมันสูงมากแล้วอะถ้าไม่มีใครปีนให้ก็ต้องสอยมะพร้าวค่ะ กว่าจะสอยได้นะคะ แล้วก็ต้องเอามาปอกเปลือก แล้วก็เอามาขูด แล้วก็เอามาคั้นเอาน้ำกะทินะคะ แล้วก็เครื่องเครื่องแกงนี่จะต้องทำแบบสดๆเลยนะคะบ้างแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ แกงกะทินะคะ กว่าจะคั้นมะพร้าวได้นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็เครื่องแกงอะไรเงี้ย เราก็ไปเอาข้างๆบ้านนะคะ มาตำนะคะ กว่าจะได้กินบางทีไก่นะคะ อย่างเช่นแกงไก่กะทิใส่กล้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไก่นะบางทีนะต้องวิ่งจับกันตอนนั้นเลยนะคะ แต่บางทีถ้ามีการ plan หรือว่าการเตรียมการหน่อยก็จะจับไก่ตอนกลางคืนนะคะ แต่บางทีน่ะญาติมาเยี่ยมโดยไม่ตั้งใจว่าเราจะต้อนรับอะไรงี้ก็ให้เด็กๆวิ่งไล่ไก่กันนะคะ <laughs> วิ่งไล่ไปตามหมู่บ้านนะคะ วิ่งจนไก่มันมันเหนื่อยคนก็เหนื่อยนะคะ แบบให้เด็กๆไม่ช่วยไล่วิ่งอะไรกันอย่างนี้นะคะ ก็ทำสดๆกันอย่างนั้นนะคะ นั่นเลยค่ะ แกงกะทิน่ะกว่าจะได้หม้อหนึ่งเนี่ยน่ะมันใช้มันใช้ทั้งพลังงานทั้งคนเยอะนะคะ นั่นเลยค่ะ ส่วนมากก็จะกินกันในช่วงมีงานบุญหรือว่าไปกินที่วัดอะไรอย่างนี้กันนะคะ เพราะว่าเวลามีงานบุญงานอะไรเงี้ยแกงกะทิก็จะทำกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าบ้านเรานะมันเมืองร้อน แกงกะทิอ่ะถ้าไม่ทำดีเอ่อถ้าไม่มีเอ่อถ้าไม่เก็บไว้ในที่เย็นนะคะ มันก็จะบูดนั่นเลยค่ะ อาหารการกินน่ะคือแบบว่าคิดเมนูดูจากเอ่อผักผลไม้หรือว่าอะไรที่เรามีรอบๆบ้านประมาณนั้นเลยตรงนั้นเลยอ่ะคือคือคล้ายๆกับด้นสดกันเลยนะคะ ประมาณนั้นแล้วเพื่อนๆล่ะคะตอนเด็กๆเนี่ยกินแกงกะทิกันช่วงไหนเอ่ยนะคะลองมาคอมเมนต์บอกเริงได้นะคะว่าสมัยตอนเด็กๆน่ะอาหารการกินแถวบ้านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ หรือใครมีอะไรมีข้อเสนอข้อแนะนำอะไรก็คุยกับเริงได้ เอาเด็กซี่มานี่เหรอลูกมาแล้วอ๋อเด็กซี่อยากจะมาทักทายแต่ก็ไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากที่ฟังกันนะคะ มีข้อแนะนำเพิ่มเติมอะไรก็บอกได้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ